إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Hadirin ผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงรักทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ ชุกรขอบคุณ ต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى กับเตาฟีก ฮิดายะห์ ความเมตตาจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ที่พระองค์ทรงประทานให้กับเรา ประทานให้เราเป็น คนหนึ่งที่นับถือศาสนาอิสลาม ประทานให้เราเป็นคนหนึ่งที่เป็นมุมิน ศรัทธาต่ออัลลอฮฺ ศรัทธาต่อความเป็นนบีของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ ในโลกดุนยานี้ มีใครบ้างนะครับที่รักตัวเรามากที่สุดที่รักเราเนี่ยมากที่สุด บางคนอาจจะตอบว่าตัวเรานี่แหละที่รักตัวเรามากที่สุดบางคนอาจจะตอบว่าพ่อแม่ของเรา แต่แน่นอนที่สุดว่าไม่มีผู้ใดที่จะรักเรามากไปกว่าผู้สร้างของเราก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ลำดับถัดไปนั่นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผู้ทรงเป็นห่วงเราและก็รักเรามากที่สุด อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวในกุรอาน لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم อัลลอฮ์ได้กล่าวในอายะนี้ว่า لقد جاءكم แท้จริงแล้วได้มายังพวกเจ้า رسول من أنفسكم รอซูลท่านหนึ่งที่มาจากพวกเจ้าเอง ซึ่งเป็นรอซูลที่อาซีซุนอะลัยฮิมาอานิตุม มีความรู้สึกเป็นห่วงในสิ่งที่เรานั้นอาจจะต้องพบเจอกับความทุกข์ยากลำบากในโลกดุนยานี้ ฮารีซุนอะลัยกุมและก็เป็นนบีคนหนึ่งที่ใช้ความพยายามอย่างสุดความสามารถ เพื่อที่เรานั้นจะได้เป็นมุมิน ประสบความสำเร็จในโลกดุนยานี้ตลอดไปจนถึงประสบความสำเร็จของการได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ในวันกิยามะฮ์ อิบนุกะซีร นักตัฟซีรท่านหนึ่งได้กล่าวว่า أي يعز عليه الشيء الذي يعنت أمته ويشق عليها เป็นนบีคนหนึ่งที่มีความห่วงใยกับอุมมะห์ของท่านมากที่สุด ในสิ่งที่อุมมะห์จะพบเจอกับความยากลำบากความทุกข์ยากต่างๆในการใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้เป็นห่วงมาก ในขณะที่ฮารีซุนอะลัยกุมอิบนุกะซีรบอกว่าเป็นท่านนบีคนหนึ่งที่ใช้ความพยายาม อย่างสุดความสามารถและก็ตลอดระยะเวลาของการทำหน้าที่เป็นนบีนี่ อะลาฮิดายะติกุมในการที่จะทำอย่างไรให้เรานี่ได้รับฮิดายะห์ความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุด และได้รับประโยชน์ของการใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้เช่นเดียวกันได้รับประโยชน์หรือความสำเร็จในวันอาคิเราะห์ อิหม่ามอัสซะอดีเช่นเดียวกันนักตัฟซีรนะครับได้อธิบายว่าอายะห์นี้เนี่ยบ่งบอกถึงชะดีดุรเราะฟะติวัรเราะห์มะติบิฮิม บ่งบอกถึงความห่วงใย ความเมตตาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีต่ออุมมะห์ประชาชาติของท่าน อัรฮะมุบิฮิม มินวาลิดัยฮิมท่านนบีนี่ความเมตตาของท่านที่มีต่อเรานี่มีมากกว่าความเมตตาของคนที่เป็นพ่อแม่ของเราเสีย เมตตากับเรามากเหมือนที่เรามักจะได้ยินอายะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตันลิลอาลามีน หนึ่งในนั้นในอาลัมนี้ที่เราใช้ชีวิตอยู่ก็คือตัวเราในฐานะที่เป็นประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะลิฮาซา กานะฮักกุฮุมุกัดดะมันด้วยเหตุนี้เองสิทธิของท่านนบีนี่ ต้องนำหน้าสิทธิทั้งหมดที่นอกเหนือจากท่านนบีไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของเราเองเหมือนที่ท่านนบีบอกว่าลายุมินุอะฮัดุกุม ฮัตตาอะกูนะอะฮับบะอิลัยฮิมมินวาลิดิฮิมวะวะลดิฮิมวันนาซิอัจมะอีน เราคนหนึ่งจะยังคงมีหลักศรัทธามีอีมานที่ไม่ครบสมบูรณ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนกระทั่งท่านนบีจะเป็นที่รักยิ่งสำหรับเรามากกว่าพ่อแม่ของเรามากกว่าลูกของเราและก็มากกว่ามนุษย์ทั้งหมดที่มีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ วะวาญิบุนอะลัลอุมมะห์และวาญิบเหนืออุมมะห์นี้ในการที่จะต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ให้ความศรัทธาต่อท่านนบีให้ความยิ่งใหญ่กับท่านนบีให้เกียรติท่านนบีและก็ปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทุกท่านครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตลอดระยะเวลาของการใช้ชีวิตของท่านเนี่ยคิดถึงเราเป็นอย่างมาก วันนี้เรากลับมาถามตัวเราเองว่าในวันหนึ่งในการใช้ชีวิตของเราเราคิดถึงนบีกี่ครั้ง เราเอ่ยชื่อท่านนบีกี่ครั้ง เราทำการศอลาวาตกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันหนึ่งถ้า ตัดออกไปในวันศุกร์ที่มีการส่งเสริมให้เราศอลาวาตกับท่านนบีอย่างมากวันอื่นๆเราคิดถึงท่านนบีกี่ครั้ง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นอย่างน้อยที่สุด5ครั้งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคิดถึงเรานึกถึงเราและก็ขอดุอาให้กับเราในฐานะที่เราเป็นอุมมะห์ของท่าน ใน Hadith ที่รายงานโดยอิบนุฮิบบานเล่าโดยท่านหญิงอาอิชะฮ์รฎิยัลลอฮุอันฮาครั้งหนึ่งท่านหญิงอาอิชะห์เห็นท่านนบีเข้ามาในบ้าน ด้วยใบหน้าที่เบิกบานมีความสุข ท่านหญิงอาอิชะห์ก็เลยอยากจะขอดุอาสักบทหนึ่งจากท่านนบีวันนี้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลย ขอดุอาให้กับท่านหญิงอาอิชะห์ อัลลอฮุมมัฆฟิรลิอาอิชะตะมาตะกัดดะมะมินซัมบิฮาวะมาตะอัคร วะมาอัศรัตวะมาอะลนัตโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงอภัยโทษให้กับท่านหญิงอาอิชะห์ภรรยาของฉันด้วยในบาปความผิดทั้งหมดที่เธอได้ทำมาแล้วก่อนหน้านี้วะมาตะอัครและจะทำในอนาคตข้างหน้าวะมาอัศรัตวะมาอะลนัตและก็บาปความผิดที่ซ่อนเร้นและก็ที่เปิดเผยทั้งหมดขอพระองค์ทรงอภัยโทษให้กับท่านหญิงอาอิชะห์ด้วย ถามว่าคนที่เป็นภรรยาเนี่ยดีใจไหมครับแน่นอนว่าดีใจ สุดท้ายนี่นบีถามท่านหญิงอาอิชะห์ว่าดีใจไหมท่านหญิงอาอิชะห์ว่าดีใจ และสุดท้ายที่สุดนบีกล่าวว่าอย่างไรครับอัลลอฮิขอสาบานจากอัลลอฮ์ อินนะฮะละดุอาอิลิอุมมะตีฟีกุลลิศอลาติน แท้จริงแล้วดุอาบทนี้นี่คือดุอาบทเดียวกันที่ฉันได้ ทำการขอดุอาให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลบล้างบาปให้กับอุมมะห์ของฉันทุกครั้งที่ฉันเสร็จสิ้นจากการละหมาด กี่วักตูครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละหมาดในวันหนึ่งอย่างน้อยที่สุดนี่ เราในฐานะที่เป็นอุมมะห์ของท่านนบีในความนึกคิดในความคิดถึงในความเป็นห่วงของท่านนบี5ครั้งนบีขอดุอาให้กับเรา และชีวิตของเราในวันนี้เราศอลาวาตเราคิดถึงกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกี่ครั้ง ท่านนบีเป็นห่วงเราในเรื่องอะไรบ้าง เป็นห่วงเราในเรื่องของศาสนาเป็นห่วงเราในเรื่องของฮิดายะห์ การที่เรานั้นจะได้รับทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการใช้ชีวิตของเราในโลกดุนยานี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นห่วงเราในเรื่องของอีมานเป็นห่วงเราในเรื่องของศาสนาถ้าในวันอาคิเราะห์ก็อย่างเดียวเป็นห่วงเรากลัวว่าเราเนี่ยเป็นอุมมะห์ของท่านแต่จะไม่ได้เข้าสวรรค์ไปพร้อมกับท่านในวันอาคิเราะห์ ใน Hadith บทหนึ่งนะครับรายงานโดยอิหม่ามมุสลิมในหนังสือซอฮีฮ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนอกเหนือจากการละหมาดทุกครั้งที่ท่านอ่านอัลกุรอานไปบรรจบอายะห์ใดอายะห์หนึ่งและทำให้ท่านคิดถึงเรานบีมักจะร้องไห้ ในอายะห์หนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอ่านไปถึงและก็นึกถึงเราที่เป็นอุมมะห์นี่ในซูเราะตุอิบรอฮีมร็อบบิอินนะฮุนนะอัฎลัลนะกะซีรันมินันนาส فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم เป็นดุอาที่เป็นคำกล่าวของนบีอิบรอฮีมที่ครั้งหนึ่งเคยฟ้องร้องกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโอ้อัลลอฮ์เอ๋ย แท้จริงแล้วเนี่ยอุมมะห์กลุ่มชนของฉัน คำขอร้องของใครครับคำฟ้องร้องของใครของนบีอิบรอฮีมพูดถึงกลุ่มชนหรือประชาชาติของตัวเอง แท้จริงแล้วกลุ่มชนของฉันเนี่ยไม่ได้หลงทางเป็นส่วนใหญ่เพราะเหตุใดยกเว้นด้วยกับเจวิตที่พวกเขาเนี่ยปั้นกันและก็บูชากัน فمن تبعني فإنه مني ใครก็แล้วแต่ที่ปฏิบัติตามฉันแท้จริงแล้วเขาเป็นส่วนหนึ่งจากกลุ่มของฉันومن عصاني فإنك غفور رحيم ส่วนใครกลุ่มชนของฉันที่ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามไม่ตามท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ย แท้จริงแล้วพระองค์นี่คือผู้ทรงอภัยโทษและก็ผู้ทรงเมตตายิ่งนบีอิบรอฮีมหวังว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะให้ความเมตตาและก็อภัยให้กับประชาชาติของตัวเอง เมื่อนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอ่านมาถึงอายะห์นี้นึกถึงกลุ่มแรกนั่นก็คือเรา ใน Hadith รายงานว่าฟะรฟะอะยะดัยฮิหลังจากนั้นนบีรีบในการที่จะยกมือขอดุอาทันทีขอดุอาว่าอะไรครับ อัลลอฮุมมะอุมมะตีอุมมะตีโอ้อัลลอฮ์ประชาชาติของฉันอุมมะของฉันอุมมะของฉันวะบะกะและก็หลังจากนั้นร้องไห้ ท่านนบีร้องไห้ด้วยกับความเป็นห่วงเรา ใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้กลัวว่าเราในฐานะที่เป็นอุมมะห์ของท่านจะอยู่ในสภาพที่หลงผิดกลัวว่าจะไม่ได้รับฮิดายะห์ทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นห่วงเรา จนกระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทราบว่านบีร้องไห้รู้ว่านบีร้องไห้สั่งการให้ญิบรีลยาญิบรีลอิซฮับอิลามุฮัมมัดไปหามุฮัมมัดสิ ฟะซัลฮุจงถามมุฮัมมัดว่าร้องไห้ทำไมมายุบกี ญิบรีลก็มาหาท่านนบี แล้วก็ถามท่านนบีนบีตอบไปญิบรีลก็กลับมา ตอบมาหามาตอบมาบอกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งที่อัลลอฮฺตะอาลารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่านบีร้องไห้เพราะอะไร ครั้งที่สองอัลลอฮฺตะอาลาก็บอกกับญิบรีลว่ายาญิบรีลอิซฮับอิลามุฮัมมัด ฟะกุลอินนาซะนุรดีกะฟีอุมมะติกะวะลานะซูอุกะ กลับไปหามุฮัมมัดอีกครั้งและก็บอกกับมุฮัมมัดว่าแท้จริงแล้วอัลลอฮ์ จะทรงพอพระทัยกับอุมมะห์กับกิจการทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับอุมมะห์ของท่านวะลานะซูอุกะและอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่คิดร้ายกับอุมมะห์ของท่านโอ้มุฮัมมัด นี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นห่วงเรา เป็นห่วงกลัวว่าเราจะอยู่ในสภาพที่หลงผิดกลัวว่าเราจะไม่ได้อยู่ในหนทางที่เต็มไปด้วยฮิดายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครั้งหนึ่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์และก็กล่าวขึ้นมาวะดิตุอันนีละกีตุอิควานี ฉันนี่หวังเหลือเกินว่าวันหนึ่งจะได้พบเจอกับพี่น้องของฉัน ซอฮาบะห์ได้ยินรีบถามกลับไปยังท่านนบีทันทีว่าอาวะลัยซะนะฮนูอิควานะกะไม่ใช่พวกเราหรือที่เป็นพี่น้องของท่านโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์นบีตอบว่าอันตุมอัศฮาบีพวกเจ้านี่เป็นซอฮาบะห์เป็นมิตรสหายของฉัน วะลากินอิควานีแต่พี่น้องของฉัน ที่ฉันหวังว่าจะได้เจอพวกเขานี่อัลลซีนะอามานูบีวะลัมยะเรานีคือผู้คนที่ศรัทธาต่อฉัน โดยที่พวกเขาไม่เคยเจอกับฉันแม้เพียงสักครั้งเดียว คำถามคือใครครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยากจะเจอกับเรามากที่สุดถ้าไม่ใช่เราที่เป็นกลุ่มชนที่ศรัทธาต่อท่านนบีและก็รักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นอย่างมากนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้กล่าวว่านะฮนุลอาวะลูน นะฮนุลอาคิรูนอัลอาวะลูนยอมัลกิยามะห์ในโลกดุนยานี้นี่เราเป็นประชาชาติสุดท้ายของการใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้ ไปจนถึงวันกิยามะห์ แต่ในวันกิยามะห์หลังจากที่ถูกฟื้นคืนชีพเนี่ยเราคือกลุ่มชนแรกอัลอาวะลูน กลุ่มชนแรกที่จะได้รับสิทธิพิเศษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์โดยเฉพาะสิทธิแรกก็คือวะนะฮนุอาวะลุมัน ยะดคุลุลญันนะห์เป็นกลุ่มแรกๆที่จะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แม้กระทั่งนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม ยังเคยร้องไห้ ด้วยกับจำนวนประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดได้เข้าสวรรค์มากกว่าประชาชาติของตนเอง ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดอูลามันเด็กคนหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมายังในโลกดุนยานี้หลังจากฉันไม่รู้กี่ปีแต่ปรากฏว่าอุมมะห์ของเขาได้เข้าสวรรค์มากกว่าอุมมะห์ของฉันนบีมูซาบอก เท่าไหร่ครับจำนวนแถวทั้งหมดในสวรรค์มิอะตุอิชรูนะมิอะอิชรูนะวะมิอะ นะครับอิชรูนะวะมิอะตุซัฟฟินจำนวน120แถวในสวรรค์ ดัง Hadith ที่บันทึกโดยอัลอิมามอัตติรมิซี แต่หารู้ไหมว่าจากทั้งหมด120แถวประชาชาติของท่านนบีอย่างเดียวนี่มีจำนวนกี่แถว ซะมานูนะมินฮา มินฮาซิฮิลอุมมะห์จำนวน7จำนวน80แถวนี่จากประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะอัรบะอูนะมินฮาในขณะที่40แถวที่เหลือที่จะได้เป็นชาวสวรรค์นี่ คือโควต้าที่แบ่งกันระหว่างประชาชาติอื่นๆที่นอกเหนือจากประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือสิทธิพิเศษของการที่เรานั้น ได้เกิดมาเป็นอุมมะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะมีความดีงามใดจะมีเนืมัตใดที่มันจะยิ่งใหญ่มากไปกว่าการที่เรานั้นเกิดมาเป็นอุมมะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้บอกว่าฮะรีซุนอะลัยกุมบิลมุอ์มินีนรออูฟุรเราะฮีม อัลลอฮฺได้จารึกในอัลกุรอานว่าตลอดระยะเวลา23ปีของการทำหน้าที่เป็นนบี13ปีที่เมืองมักกะฮ์10ปีอีก10ปีที่เมืองมะดีนะห์นบีใช้ความพยายามทุกความพยายามของท่านเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้รับทางนำฮิดายะห์ กับแบบอย่างหรือแม้กระทั่งจากอัลกุรอานจากอัสซุนนะห์ที่เป็นแบบอย่างของท่านให้มากที่สุดจนกระทั่งในท้ายที่สุดอัลลอฮฺตะอาลาประทานอายะห์ลงมาอัลยาวมะอักมัลตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรฎีตุละกุมุลอิสลามดีนะศาสนาอิสลามเป็นวิถีชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว ปัญหาวันนี้ไม่ใช่ผิดที่อิสลาม ไม่ได้มีปัญหาที่อิสลามเป็นศาสนาที่บกพร่องของวิถีชีวิต ของมนุษย์ในโลกดุนยานี้ไม่แต่อาจจะบกพร่องก็คือการที่เรานั้นไม่ได้ศึกษาอย่างจริงๆจังๆศึกษาอัลกุรอานที่เป็นฮิดายะห์ที่เป็นฮิดายะห์ที่จะนำทางเราไปสู่อิฮดีนะศิรอตัลมุสตะกีมแล้วก็ศึกษาอัสซุนนะห์แบบอย่าง practical ภาคปฏิบัติที่ท่านนบีได้ทำให้เป็นแบบอย่างกับเราดีที่สุดซึ่งไม่มีใครที่จะเป็นแบบอย่างเทียบเท่ากับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกแล้วครับบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم.
الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد พี่น้องผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทุกท่าน หนึ่งในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำและก็ได้เตรียมไว้สำหรับเราโดยเฉพาะในวันกิยามะห์ และเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าท่านนบีนี่รักและก็เป็นห่วงเรามาก ใน Hadith บทหนึ่งที่ บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมนบีได้กล่าวว่าลิกุลลินบียินดะอวะตุนมุสตะญาบะห์ โควต้าหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับนบีทุกคนก็คือสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าดะอวะตุนมุสตะญาบะห์ดุอาที่อัลลอฮฺตะอาลาจะมุสตะญาบดุอา ในขณะที่นบีทุกคนในโลกดุนยานี้นี่ฟะตะอัจญะละกุลลุนบียินดะอวะตะฮู ได้ใช้นบีทุกคนที่นอกเหนือจากท่านนบีมุฮัมมัดได้ใช้โควต้านี้นี่ไปหมดตั้งแต่โลกดุนยานี้แล้ว วะอินนีอิคตะบะตุแต่ท่านนบีของเรานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เก็บดุอามุสตะญาบนี้ไว้ ไปใช้เมื่อไหร่ครับ ใช้เพื่อที่จะให้ชะฟาอะห์ชะฟาอะตันลิอุมมะตียะมัลกิยามะห์ เพื่อที่จะรอให้ชะฟาอะห์กับอุมมะห์ของท่านในวันกิยามะห์ ก่อนที่จะไปถึงวันกิยามะห์หลังจากที่เราฟื้นคืนชีพนบีจะไปรอเราที่ไหน หวังที่จะได้เจอกับเรา หวังที่จะได้สลามทักทายกับเราหวังที่จะให้เรานี่เป็นคนหนึ่งที่จะได้ดื่ม จากบ่อน้ำที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมไว้ให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม Hadith บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีมุสลิมตะริดุอะลัยยะอุมมะตีอัลฮาวด วันกิยามะห์นบีจะไปรออยู่ที่บ่อน้ำอัลฮาวด มนุษย์คนไหนก็แล้วแต่ที่เดินผ่านมาบ่อน้ำแห่งนี้แต่เขาไม่ได้เป็นสมาชิกของ อุมมะห์ท่านนบี นบีจะขับไล่ออกไปให้หมด คนที่จะมีสิทธิ์ในการที่จะได้ดื่มจากบ่อน้ำนี้นี่เฉพาะอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้น เสมือนกับเจ้าของบ่อน้ำที่เตรียมไว้น้ำในบ่อแห่งนี้ให้กับ อูฐของตัวเองสัตว์ของตัวเองอย่างเดียวถ้ามีสัตว์หรืออูฐของคนอื่นที่แวะมาเพื่อที่จะลักลอบที่จะดื่มน้ำจากบ่อตัวเองเขาก็จะขับไล่ออกไปให้หมดเหมือนกันครับอุมมะห์ใดที่เดินผ่านมาเนี่ยพวกเขาจะถูกขับไล่ยกเว้นอุมมะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซอฮาบะห์ถามท่านนบีว่ายะนบีอัลลอฮ์โอ้นบีเอ๋ย อะตะริฟุนาในวันนั้นนี่ ท่านจะจำพวกเราได้กันนะหรือโอเคละซอฮาบะห์อาจจะใช้ชีวิตกับท่านนบีและมาพร้อมกับท่านนบีแต่เราเนี่ยที่เป็นอุมมะห์ที่ไม่เคยพบเจอกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซอฮาบะห์ถามแทนเราว่าวันนั้นนบีจะจำเราได้ไหมนบีตอบว่านะอัม ละกุมซีมาไลซัตลิอะฮัดินฆอยริกุมตะริดูนอะลัยยะกุรรันมุฮัจญะลีนะสัญลักษณ์หนึ่งที่เราจะมีในวันนั้นและก็นบีจะจำสัญลักษณ์นั้นได้ก็คือร่องรอยของการอาบน้ำละหมาดในโลกดุนยานี้ แต่จะมีคนกลุ่มหนึ่งครับพี่น้องที่มาลาอิกะฮ์จะสกัดพวกเขา และก็พวกเขาจะไม่มีทางที่จะได้เจอกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีเห็นคนกลุ่มนั้นที่ถูกสกัดโดยมาลาอิกะฮ์ กล่าวกับมาลาอิกะฮ์ว่าฮุมฮาอุลามินอัศฮาบีพวกเขาเหล่านี้ฉันจำได้พวกเขานี่คืออุมมะห์ของฉันคือประชาชาติของฉันฟยุญีบุนีมะละจนกระทั่งมาลาอิกะฮ์ตอบว่า โอ้มุฮัมมัดเอ๋ยเจ้านี่ไม่รู้ว่าหลังจากที่เจ้าเสียชีวิตไปแล้วพวกเขาเหล่านี้ไม่ได้เจริญรอยตามเส้นทางที่ท่านได้ทำให้เป็นแบบอย่างเลยในการใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้ นะครับนี่คือกลุ่มชนที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอาจจะร้องไห้ถ้าพวกเขาถูกสกัดโดยมาลาอิกะฮ์เหตุผลเดียวครับคือการที่ชีวิตของเขาในโลกดุนยานี้ไม่ได้อยู่บนเส้นทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั้นวันนี้ภารกิจของเราต้องกลับมาเรียนรู้ท่านนบีสอนอะไรเราท่านนบีได้ทำอะไรให้เป็นแบบอย่างกับเราเส้นทางของท่านนบีที่ท่านนบีกล่าวว่าวะอันนะฮาซาซิรอตีมุสตะกีมันฟัตตะบิอูเส้นทางที่เที่ยงตรงที่ท่านนบีว่าฟัตตะบิอูจงเดินตามเนี่ยคือเส้นทางแบบไหนไม่มีทางที่เราจะได้รู้เส้นทางอย่างประจักษ์ชัดยกเว้นด้วยกับการที่เรานั้นศึกษาอย่างจริงๆจังๆ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض الله عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة وفي فلسطين وفي بلاد الشام وفي كل مكان. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين الذين يقتلون المسلمين في غزة وفي كل مكان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.